ไอ้หลงสายชิวมีของเล่นใหม่อีกแล้วครับ ของเล่นใหม่ที่ว่าก็คือลำโพง horn โทอะเขาอ่านว่าโทอะ Corporation Japan นะของญี่ปุ่น แต่ว่า made in Indonesia เพราะฉะนั้นชื่อยี่ห้อนี้ก็ไม่ไก่กานะครับนะ เป็นลำโพง horn หลายคนถามว่าพี่จะเอาลำโพง horn มาทำอะไรวะ ลำโพง horn ก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับนะ มีสายมีอะไรต่อ ก็จะเอามาติดอยู่บนหลังคารถไอ้หลงนะครับนะ เอาไว้เวลาแบบประกาศนู่นประกาศนี่ ปกติเวลานี้ก็ติดไซเรนมันผิดกฎหมายไงนะครับนะ แต่ถ้าเราติดลำโพงแบบนี้นะครับนะ ติดลำโพงแบบนี้มันติดรถมันเป็นเหมือนแบบรถประกาศขายของอะเนาะมันไม่น่าโดนอะไรนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะติดไว้อยู่บนหลังคานะ แปะไว้เลยอย่างนี้นะ โอ้แม่งโคตรโคตรเฟี้ยวเลยอะไอ้หลงอ่ะเดี๋ยวมาลองต่อฟังเสียงกันเป็นยังไง มาต่อเข้ากับตัวที่เป็นpower amp hi-fi แบบนี้นะครับนะ Teller นะครับ รุ่น BT21A ต่อเสร็จปุ๊บก็ต่อบลูทูธนะครับ
แต่เมื่อคุณแน่ใจว่าเครื่องและระเบิดของเราตก
บลูทูธบลูทูธ เสียงสนั่นเลย
นั้น เราก็ขอเพียงไปดูให้เห็นกับตา
เดี๋ยวเราจะไปติดไว้ข้างบนนะ เอาไว้ประกาศนะครับนะ
หรือไม่
ขายของขายของ
สัญญา
โคตรดังเลยดูดิ โอ้แม่งดังจัด ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เสียงไซเรนกันเป็นไง โอ้ เสียงแม่งแสบดากเหลือเกินนะครับนะ <laughs> ได้อยู่ลำโพงโอเคครับ